นะคะ พ่อดื่มนมตอนเช้าทานกล้วยกับยาหลังอาหารแล้ว แล้วก็แม่ก็ทานข้าวแล้ว ตอนนี้แม่ไปตลาดกับน้องสาวแม่นะคะ กับน้า <laughs> แล้วก็ ถึงเวลากินอาหารเช้าของเราก็คือ 10 โมงแล้ว โอ้ยจะ 11 โมงแล้วควบไปตอนมื้อเที่ยงเลย มื้อเที่ยงก็จะได้ไม่หิว ก็จะมีปลาดุกนะคะ ปลาดุกย่าง พี่สาวคนโตซื้อมา แม่กินไปแล้วเมื่อเช้า เห็นไหมคะ ว้าวๆตรงนี้ นี่ <laughs> เดี๋ยวเรากินต่อแม่นะคะ อุ้ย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  เหมือนแม่จะมาแล้ว <laughs> เรามีพะโล้อีกหนึ่งอย่างนะคะ มีพะโล้อีกหนึ่งอย่างอยู่ในเว็บ ไว้ พะโล้ซื้อมามีไข่ฟองเดียว แต่เราเอาไข่ต้มเติมอีก3ฟอง <laughs> เป็นไข่พะโล้มี4ฟอง <laughs> สวัสดีค่ะ ทานมื้อเช้านะคะ <laughs> ปลาดุกกระดุกกระดิก ปลาดุกกระดุกกระดิก ปลาดุกย่าง ก็มีพะโล้ พะโล้พะโล้พะโล้ <laughs> เหมือนแม่จะมาจากตลาดแล้ว แล้วก็มี เราจะกินกับโจ๊กนะคะ <laughs> โจ๊กที่เหลือของพ่อ <laughs> ข้าวเหนียวก็มี <laughs> โจ๊กนี่โจ๊กที่เหลือของพ่อ <laughs> ตักแบ่งไปให้พ่อแล้วที่เหลือแล้วก็มากินเอง <laughs> เดี๋ยวเราจะกินหัวปลา เราจะจัดการหัวปลา <laughs> นี่แม่กินไปแล้ว มื้อเช้าแม่กินไปแล้ว ตรงนี้จะว้าวๆ <laughs> กินตรงพุงมัน ก้าง มีก้าง กินโจ๊กที่เหลือของพ่อ เหมือนแม่จะกลับจากตลาดแล้ว เจอก้าง ตรงพุงมันอะมีก้างด้วย ต้องค่อยๆกินนะ มีก้าง <laughs> กินโจ๊กไม่ต้องเคี้ยวเลยกลืน มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ พี่สาวคนโตซื้อข้าวเหนียวมากิโลหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย <laughs> ข้าวเหนียว1 กิโลพี่สาวซื้อมาจากตลาด พร้อมกับปลาดุกแล้วก็ไข่พะโล้แต่ว่า <laughs> ไม่ต้องนึ่งเอง <laughs> ข้าวเหนียวไม่ต้องนึ่งเอง <laughs> นี่ เราจะแบ่งออกมากินนะคะ ค่ะ
น่ากินมากอ้าว เดี๋ยว
<laughs>
อายาย่าเข้ามานี้ป่ะ
เข้ามา หน้าบ้านไง
อ๋อ อ๋อเข้าหน้าบ้านเหรอ
ใช่แล้ว แม่มาก็วิ่งปึ๊ดเข้ามาเลย
เอ้า
ใช่
พี่ไม่เห็นเลยเนี่ย ไวมากเพราะพี่เดินไปเปิดประตูให้ยายมา
ค่ะ
กลัวนำโชคมันออกอีกเมื่อเช้านำโชคมันออกไปตอนเขาเปิดประตู พี่ก็เลย ไปเปิดปิดประตูให้เขา น่าโมโหออฟเสียงไม่หยุด
<laughs> มันไทยไลฟ์สด YouTube
อืม
ไลฟ์สด YouTube
อ่า
กินข้าว
อืม
เนี่ยพี่สาวคนซื้อกับข้าวมาให้ตอนเช้า
อืม
นู่น พี่สาวคนโต ไปตลาดขายของแล้วก็ ขากลับก็ซื้อกับข้าวมาให้แม่แล้วเราก็ได้กินด้วย กินข้าวต่อ กินข้าวเหนียวกับ ปลาลูกยอด มีน้ำพริกด้วยนะ น้ำพริกหนุ่มก็มีอ่ะ แล้วน้ำพริกหนุ่มมากิน พริกหนุ่มอยู่ในตู้เย็น ไปน้ำพริกหนุ่มก่อน อยู่ในนี้ น้ำพริกหนุ่มอยู่ในนี้
อืม อืม แม่เธอข้าวหมูมา
<laughs>
ข้าวหมู
อุ้ยแม่กลับจากตลาดแล้วซื้อแคบหมูมาด้วย2
อืม
ถุง
อืม
<laughs> แคบหมู2 ถุง แม่กลับจากตลาดแล้ว นี่น้ำพริกหนุ่ม <laughs> น้ำพริกหนุ่ม เอาออกจากถ้วยนี้ก่อน มีน้ำพริกหนุ่มด้วย เดี๋ยวเราจะ น้ำพริกหนุ่มจิ้ม ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มไม่เผ็ดมาก <laughs> กินได้ อร่อยอ่ะ ไข่พะโล้ ซื้อมา มีไข่ฟองเดียว แล้วก็ไข่ต้มต้มใส่อีก3ฟองมันก็เลยเป็นสีขาวแบบนี้ ไข่พะโล้ว่ามีเลือดด้วยนะ ไข่พะโล้เขาใส่เลือดด้วย เลือดก้อนใหญ่มากเลยแต่เอามีดผ่าแล้วเป็นชิ้นๆประมาณนี้ ฮ่าฮ่าไอ้หล่วง แม่กลับมาจากตลาดแล้ว มีแคบหมูด้วยอ่ะ มีแคบหมูอ่ะ แคบหมู แกะยังไง เว้ย แกะอยากกิน <laughs> อยากกินแคบหมู รัดแน่นมากเลยอะรัดแบบ ไม่ให้ใครแกะกินเลย <laughs> คนขาย ตลกตลกตลก อยากกินอยากกิน อยากกินแคบหมูอยากกินแคบหมู ดูดิดูดิ <laughs> มันแกะไม่ได้อีกอ้าว โอ้ คนก็อยากจะกินเนาะ <laughs> แต่แกะไม่ได้ <laughs> ได้แล้วได้แล้วเย้ ได้แล้วได้แล้วแคบหมู แคบหมูถุงละ20 บาท โอ้ยมันเป็นแคบหมูติดมันน่ะดิ ถุงละ20 บาท ที่ตลาดขายถุงละ20เนี่ย ถุงใหญ่ไหม20 บาท อืม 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 กรอบมากเลย จิ้มกับน้ำพริกหนุ่ม จิ้มน้ำพริกหนุ่ม แล้วข้าวเหนียว อร่อย ยังกรอบเลยอะ แคบหมูอ่ะ แคบหมูติดมัน จิ้มน้ำพริกหนุ่ม อุ้ย นี่แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม สวัสดีค่ะทานข้าวเช้าจ้า หลังจากที่พ่อแม่ ทานเรียบร้อยแล้ว ยังกรอบเลยอ่ะ อร่อย แม่กลับจากตลาดแล้ว เดี๋ยวไปดูแม่กันนะคะ <laughs> ดูแม่กันนะ แม่กลับจากตลาดแล้ว พ่อนอนอยู่ในห้อง
ไม่ได้มันเสี่ยงจะเกิดอัคคีภัย คงต้องมีการแจ้งเตือนเจ้าของกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกัน กับการที่มิจฉาชีพเนี่ย หลอกซื้อนาฬิกาแล้วคือมันต้องมีการส่งของใช่ไหม
พ่อนอนอยู่นี่ <laughs> พ่อนอนอยู่นี่นะ
เป็นจังหวะที่ว่าเนี่ยเอาของไปส่งแล้ว ให้คนไปบอกยกเลิกแล้วเอาของไปเอง
ดูแม่
เนี่ยแล้วได้ไปเนี่ยคุณผู้ชม
แม่กลับจากตลาดแล้ว <laughs> แม่ซื้อข้าวหมูมาให้ด้วย แค่หมูแกะกินแล้วแม่ แค่หมูติดมันอย่างกรอบเลยอะ <laughs> นี่ แม่อยู่นี่ <laughs> เห็นไหมคะแม่มาแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ